การปฏิบัติธรรม จุดสำคัญ ต้องทวนกระแสกิเลส ให้นักปฏิบัติธรรมจำไว้ ต้องทวนกระแสกิเลสอย่าไปตามใจมัน อันนี้เป็นจุดที่สำคัญมาก ทำไมต้องทวนกระแส เพราะว่า จิตเราเนี่ยมัน มีคุณสมบัติคือสั่งสม เปรียบเหมือนสำลีก็ได้ไปใกล้ของหอมมันก็มันก็ซับของหอม ไปใกล้ของเหม็นมันก็ซับของเหม็น คือจิตจะว่าโง่ก็โง่นะ จิตปุถุชนน่ะ อย่างเช่นโกรธเป็นทุกข์เนี่ยมันก็ยังโกรธตัวเองเป็นทุกข์ทั้งวันนะ นี่คือความโง่ของจิต เราต้องทวนกระแส ถ้าเราตามกระแสยกตัวอย่างกิเลสมันหลายตัวแต่ยกตัวอย่างโทสะนี่แหละ ถ้าตามกระแสมันหมายถึงว่ายอมโกรธตามมัน คนนั้นถ้าโกรธบ่อยๆนะ มันจะสั่งสมภายในจิตนะ เป็นอนุสัยเป็นอาสวะความเคยชินที่จะโกรธ เนี่ยคือพิษร้ายของมันนะ เมื่อมันสั่งสมไปมากแล้วเราเอาออกยากนะ สังเกตตอนเราเป็นเด็กๆโกรธกันวันเดียวไม่ถึงวันไม่ถึงวันหรือไม่กี่นาทีก็หายแล้ว เป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตามไม่ค่อยโกรธนานหรอก อย่างเช่นโตขึ้นมีความรับผิดชอบ อย่างเช่นผู้หญิงเนี่ย <coughs> ตอนเป็นวัยรุ่นก็ไม่ค่อย <coughs> ขี้บ่น เป็นสาวน้อยหน้าใสซื่ออยู่ แต่พอมีครอบครัวขึ้นมา สามีทำไม่ถูกใจก็บ่น ตอนแรกก็บ่นธรรมดาลูกทำไม่ถูกใจก็บ่น อย่างเงี้ย พอแก่ตัวมาเนี่ยไอ้ที่บ่นนั่นแหละเราเรียกว่า พูดด้วยโทสะ เมื่อพูดอย่างนั้นทุกๆวันหลายๆปีก็กลายเป็น คนแก่ขี้บ่น พอเป็นคนแก่ขี้บ่นนะโอ้ยิ่งน่าสงสารนะ อาจารย์ดูหลายๆคน คือมันเป็นนิสัยไปแล้วไม่รู้ว่ามันเป็นกิเลส พูดกับหลานก็พูดไปบ่นไป พูดไปก็ด่าไป คือด่าเบาๆนั่นแหละ แต่หารู้ไหมว่าการพูดแต่ละครั้งพูดไปบ่นไปนะเป็นสั่งสมปฏิฆานุสัยเข้าไปสั่งสมโทสะเข้าไป ถึงจะบ่นให้ใครก็ตามนะให้สามี ให้ลูกให้หลาน ท่านให้จำไว้ว่ามันตามกระแสแล้ว เป็นการสั่งสมกิเลสทุกวันทุกวัน อบายภูมิเป็นที่ไปสูง ผู้ชายก็เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าผู้หญิง บางทีก็บ่นให้ภรรยาบ่นให้ลูกบ่นให้หลานคือผู้ใหญ่ยังมีข้อเสียอยู่อย่าง มันเป็นคนปกครองคน เมื่อปกครองแล้วเนี่ยเด็กๆหรือคนอยู่ใต้ปกครองเนี่ย ส่วนมากเราก็รู้สึกว่า เราด่าเขาได้ดุเขาได้พอเราเป็นผู้ใหญ่เรา เป็นหัวหน้าเป็นผู้ปกครอง เมื่อบ่นได้ด่าได้มันก็บ่นอยู่เป็นประจำ พูดไปบ่นไปทำไปบ่นไป ทีนี้นั่นแหละทุกครั้งที่ทำด้วยโทสะพูดด้วยโทสะ มันขนเอากิเลสเข้าสู่ใจสั่งสมสั่งสมสั่งสมมากมากมากจนกลายเป็น คุณลุงคุณตาขี้บ่นคุณยายขี้บ่น อาจารย์ก็เทียบเหมือนกับว่าจิตเรา เคยเทียบเหมือนกับเรามีตุ่มน้ำตุ่มหนึ่ง ซึ่งมันขุ่นอยู่แล้วตุ่มน้ำนั้นมีกิเลสอยู่แล้ว ความขุ่นคือกิเลส ถ้าเราให้น้ำในตุ่มมันใสต้องเทน้ำใสเข้าไปมากๆเทเข้าไปน้ำจะล้นออกมา น้ำขุ่นล้นออกล้นออก ในสุดเหลือน้ำใส น้ำใสเปรียบเสมือนกุศล แต่ถ้าเราเผลอตามกระแสกิเลสอย่างเช่นโกรธนะ มันมันก็เติมน้ำขุ่นเข้าไป เติมทุกวันทุกวันทุกวันจนในที่สุดขุ่นดำไปหมดเลย น้ำใสไม่ค่อยได้เติม เนี่ยการสั่งสมกิเลสเป็นอย่างนี้เราสังเกตดูชีวิตเราก็ได้ เปลี่ยนแป๊บเดียว อย่างเช่นเห็นเพื่อนอาจารย์บางคนผู้หญิงเรียบร้อย อ่อนโยนด่าใครก็ไม่เป็น พอไปได้สามีแบบ ห้าวๆนักเลงหน่อย กลับไปเจอกันไม่กี่ปีโอ้โห ได้นิสัยสามีมาหยาบคาย มันสั่งสมแป๊บเดียวนะ เมื่อสั่งสมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าสั่งสมแล้วก็แล้วไปนะมันเราออกยากเลยสิมันสั่งสมแล้วไม่ไม่หนีนะถ้าไม่ออก อ่าตัวเนี้ยตัวตัวร้าย สังเกตไหมใครทำอะไรปุ๊บเราจะหงุดหงิดทันทีเลย ลูกหลานทำมาถูกใจขึ้นเลยข้างในเพราะอะไร นั่นแหละก็เรียกว่าอาสวะความเคยชินที่จะโกรธ ทีนี้เมื่อมันชินไปแล้วมันยากไหม ยากไหมที่ว่าสมมติลูกหลานทำไม่ถูกใจแล้วจะไม่โกรธเนี่ย ยากนะมันไปก่อนแล้วนะ ทำไม่ถูกปุ๊บเดี๋ยวมันขึ้นแล้วทางเนี้ย <laughs> ถ้าคนเคยถือไม้เรียวก็ไม่รู้คว้าไม้เรียวแต่เมื่อไหร่ การที่จะมาแก้กิเลสตัวนี้โอ้โหมันยากนะโยมสังเกตดูมันยากนะ อย่าปล่อยให้มันหนักขนาดนั้น นั้นให้เราดูว่าในแต่ละวันเนี่ย เรา ทวนกระแสกิเลสหรือตามใจกิเลส ตามใจกิเลสอย่างเช่นว่ามันเกิดความโลภขึ้นมาแล้วก็ตามมันเสพมันอย่างเงี้ย นั่นแหละมันสั่งสมเข้าไปมันเกิดความโกรธแล้วก็บ่นว่าไปตามกระแสมัน นั่นแหละ มันจะสั่งสมเข้าไปหรือเกิดความหลงฟุ้งซ่าน เล่นเฟซบุ๊กเล่นไลน์คุยไปทั่วเลย นั่นแหละมันจะสงสมสั่งสมความฟุ้งซ่าน ถ้าเราสั่งสมโลภะโทสะโมหะทุกวัน มันก็เต็มไปด้วยกิเลส เต็มหัวจิตหัวใจเวลามาเจริญสติ สติเราไม่ได้สั่งสมมันก็แพ้ จึงนี่แหละจิตมันไม่พัฒนาเพราะว่า กำลังของกุศลมันน้อยกว่า สำคัญนะตัวเนี้ย ในโอวาทปฏิโมกข์ท่านจึงบอกว่าสัพพปาปัสสะกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง ถ้าทำบาปมันก็สั่งสมเข้าไปเห็นไหม <laughs> ท่านบอกอย่าไปทำมัน คือไม่ตามกระแสกิเลสเลยอ่ะ ถ้าทำบาปก็สั่งสมเข้าไปเพิ่มเข้าไปสองกุศลสูปสัมปทา ทำกุศลให้ถึงพร้อม คือเมื่อบาปไม่ทำเลยทำยกกุศลทำให้มากพูดง่าย ถ้าเราไม่สั่งสมกิเลสไม่ ไม่คือไม่ทำบาปทั้งปวงกิเลสก็ไม่สั่งสมเข้าไป ที่เราทำแต่กุศลอย่างเดียว ก็เมื่อเราเติมน้ำใสเข้าไปอย่างเดียวไม่ไม่เติมน้ำขุ่นเติมอย่างเดียวในที่สุดข้อที่สาม สจิตตะปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ มันก็จะขาวรอบ นี่หลักเลยนะถ้าเราอยากไวอะ ในแต่ละวันเนี่ย ใช้ชีวิตประจำวันรู้ว่ากิเลสตัวนั้นมันเกิด เกิดแล้วเราตามมันไหมหรือว่าเราตัดกระแสมัน สังเกต ถ้าเราตามมันเนี่ยไม่เจริญนะ มีแต่ถอยหลังนะเพราะมันจะสั่งสมไปเรื่อย แต่ถ้าเราดูจริงๆแล้วเนี่ย มันก็น่าสงสาร ผู้ปฏิบัติธรรมเหมือนกัน ยิ่งใครสั่งสมมาเยอะ เราก็ตั้งใจที่จะไม่สั่งสมกิเลสหรอกเราก็อยากได้ความไม่มีกิเลสทุกคนจะไปนิพพาน แต่สังเกตไหมสมมติว่าเราตั้งใจว่าจะไม่กิเลสครอบงำใจอย่างเช่นจะไม่โกรธนะ มันก็โกรธทั้งวันนั่นแหละ เนี่ยปัญหามัน เพราะอะไร นั่นแหละก็เรียกว่าเพราะมันเคยชิน เราอาสวะความเคยชินเพราะเราสั่งสมมาของเรางั้น อาสวะถ้าเปรียบเหมือนเราสมมติเราเทน้ำราดไปในปูน มันไหลเป็นทางไป ถึงน้ำจะแห้งแล้วเนี่ยถ้าขันต่อไปสาดไปมันจะไหลไปร่องเดิมมาแหละ เพราะเคยไปทางนั้น สั่งสมกิเลสมันก็เต็มไปด้วยกิเลส นั้นครูบาอาจารย์บางบางองค์นะ ถึงจะแต่ไม่พุทธกาลฟังธรรมคำสองคำบรรลุเพราะอะไร เพราะท่านไม่ได้สั่งสมกิเลสมาเยอะท่านสั่งสมเฉพาะกุศล ใจท่านมีแต่กุศลบารมีเต็มที่เลยเติมกุศลไปนิดหน่อยบรรลุไปเลย ถ้าเราสั่งสมกิเลสเยอะนะ เติมไม่ค่อยเต็ม เจริญสติก็ไม่ค่อยเกิด เพราะอะไรมันเกิดอยู่สติแต่ว่ากำลังของอกุศลมันเยอะมันเยอะจนกุศลมันแพ้เข้าใจไหมมันแพ้ มันแพ้ เราจะเห็นว่าเราอย่างเช่นยกความโกรธดีกว่าตัวเดียวนี่แหละกิเลสตัวอื่นไปดูเอามันง่ายดีความโกรธเนี่ย เพราะมันโกรธทุกคน อย่างเช่นเราไม่อยากโกรธสังเกตไหม มันก็ยังโกรธอยู่นั่นแหละ เพราะนั่นแหละเพราะเราสั่งสมของเรามานั่นแหละนั่นคือเราต้องรับวิบากแล้วนะ แต่มันก็มีทางแก้อยู่ คือกิเลสเราสังเกตไหมว่า มันสั่งสมของมันเองเลยนะ อย่างเช่นคนที่โกรธมันก็ปรุงโกรธทั้งวันเลย ขอให้ว่างมันจะปรุงขึ้นมาโกรธปรุงมาโกรธมันทำงานเต็มประสิทธิภาพเต็มร้อยแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มันคือมันตั้งแต่มันสั่งสมแบบไม่ขี้เกียจเลย ถ้านับหน่วยจิตอาจจะเป็นพันๆหน่วยจิตอะ แต่เมตตาบางวันไม่เกิดสักหน่วยจิตเลย ดังนั้นเราจะทำยังไงเราถึงจะ ทวนกระแสมันได้ไม่ให้มันสั่งสมเข้าไป เราต้องฝึกสติ อย่างเช่น พอมันโกรธมาถ้าเราฝึกสตินะโกรธปุ๊บสติรู้ทันมันขาดเลยนะ ขาดปุ๊บหายไปเลยเงียบ สั่งสมก็ไม่ได้เลย โกรธปุ๊บรู้ทันขาดไปเลยสั่งสมไม่ได้นี่ต้องตัดด้วยสติ ไม่ใช่สติและสมาธิด้วย สังเกตใครที่โกรธแล้ว มันไม่หายโกรธนานหลายนาทีหรือเป็นชั่วโมงหรือโกรธทั้งวันอ่ะมันไม่ได้โกรธทั้งวันหรอกมันโกรธแล้วก็หยุดโกรธ สักพักหนึ่งมันก็หยิบมาโกรธใหม่มันเลยคล้ายโกรธทั้งวัน สมมติว่าเราโกรธเนี่ยทำไมมันโกรธเนี่ย เรารู้ว่ามันโกรธทำไมไม่หาย ถ้ามันไม่หายให้รู้เลยนะว่าเราอ่ะ กำลังสติเราไม่เอ้ยไม่ใช่กำลังสติกำลังสมาธิไม่พอ ไปดูเองอันนี้ เป็นอย่างนั้น สติมันมีรู้ว่าโกรธ แต่ว่ากำลังของสมาธิมันไม่พอมันขาดกำลัง รู้ว่าโกรธแต่ว่าจิตมันไม่สามารถที่ จะมีกำลังตั้งมั่นขึ้นมาได้ ถ้าจิตมีกำลังรู้ว่าโกรธปุ๊บในจิตมันตั้งมั่นถึงฐานเนี่ยมันสลัดตัวนั้นทิ้งเลยนะ เราปฏินิสขะมันจะสลัดของมันเองหมายถึงว่า พอรู้ว่าโกรธปุ๊บมันจะรู้สึกตัวปึ้งขึ้นมาสว่างขึ้นมาเลย แล้วก็ความโกรธอ่ะไม่รู้หายไปไหน แล้วก็กำลังสมาธิถ้ามันแรงอ่ะมันก็ทรงตัวของมันอยู่ เมื่อสมาธิมีกำลังมันก็มันก็ไม่เผลอไปคิดอีกไม่เผลอไปโกรธอีกความโกรธก็หายไปเลย นั่นใครที่โกรธนานๆก็คือให้รู้ว่าสมาธิไม่พอ ต้องเพิ่มสมาธิไปดูเองนะเป็นอย่างนั้นเลยเพิ่มสมาธิ เพิ่มสมาธิมันก็ไม่พ้นจากฝึกสติอีกแหละ ฝึกเจริญสติไปบ่อยแล้วก็ทำสมถะมากๆเพื่อให้จิตมันทรงกำลังขึ้นมา การที่เราจะทวนกระแสกิเลสได้ ไม่ตามใจมันไม่ให้มันก็สั่งสมไปในจิตเนี่ย ถ้าพูดในสั้นก็คือเจริญสตินั่นแหละ ก็ยังไม่พ้นสติปัฏฐานสี่เหมือนเดิม ที่พระอาจารย์เทศน์ไปในภาษาให้เราเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งก่อนเบื้องต้นน่ะ อย่าเพิ่งไปทำอย่าเอาตัวตัวหนึ่งให้มั่นคงก่อน พออย่างเช่นอานาปานสติตัวเดียวเนี่ยทำไปทำมามันจะขยายไปเองหรอก ครบทั้งสติปัฏฐานทั้งสี่เนี่ย คืออย่างเช่น ทำไมเราเผลอโกรธทั้งที่เราไม่จะโกรธเพราะอะไรมันเผลอสติทำไมเผลอสติ ก็เพราะว่าเราฝึกไม่พอ หรือวิหารธรรมไม่ไม่ไม่ถูกกับจริตเรา เอาอย่างเช่นว่าถ้าถูกจริตกับ พุทโธดูลมหายใจนะ แม้แต่นั่งฟังธรรมอยู่มันก็จะดูลมไปตลอดมันจะไม่ทิ้งแล้วนะพุทโธพุทโธดูลมไปด้วย แม้แต่ทำงานทำว่ามันอยู่กับพุทโธไปเลย เนี่ยถ้ามันมีวิหารธรรมคือพุทโธคลองใจอยู่เนี่ย มันไม่จิตมันสว่างอยู่นะ ใครมาทำให้โกรธปุ๊บเกิดมันเผลอไปโกรธแป๊บนึงเนี่ย มันจะเด้งกลับมาพุทโธเลย หรือกลับมาลมหายใจเลย มันจะไม่ต่อมันจะไม่ยาวเนี่ยมันเป็นทวนกระแส อันแต่ว่าการทวนกระแสง่ายไหมง่ายถ้ามีสติกับสมาธิรู้ปุ๊บมันขาดเลยไม่ตามเลยไม่ไปด่าเขาไม่ไปว่าเขากิเลสสั่งสมไม่ได้เลย โกรธมารู้ทันดับโกรธมารู้ทันดับ ทุกครั้งที่มันดับมันดับนะมันจะอ่อนกำลังนะไอ้ ความโกรธ แต่ทุกครั้งที่เรารู้นะสติจะได้กำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันจะแซงกันเลยนะฝั่งนั้นจะอ่อนกำลังฝั่งสติจะได้กำลัง ถ้าเราไม่ตามมันนะมันโกรธมารู้ทันดับรู้ทันดับจากวันเป็นหลายๆวันเป็นเดือนไปมันอ่อนกำลังในที่สุดโกรธไม่ได้เลย นี่ง่าย การไม่ทวนนะง่าย โดยทฤษฎีนะแต่เวลาทำนะ มันยากหรือมันง่าย มันยากจนมันสติมาไม่ทันใช่ไหม อืม นั้นสตินี่จึง เป็นเครื่องตัดกิเลส รู้ให้ทันอ่ารู้ให้ทัน รู้ทันมัน มันทำงานไม่ได้ มันก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วก็อยู่กับจิตที่ตั้งมั่น ถ้าอยู่นี้ได้มัน มันก็เป็นการทวนกระแสอยู่แล้ว เมื่อไม่ตามกิเลสมากๆมันอ่อนกำลังอ่ะสติมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น กลายเป็นสมาธิกลายปัญญา นั่นแหละมันจะเดินทางไปสู่ความหลุดพ้น งั้นให้นักปฏิบัติ ต่อไปนี่ก็ลองดูนะแต่ละวันอ่ะกิเลสตัวนั้นมันเกิดขึ้น แล้วเรา ตกเป็นทาสของมันนานไหม ถ้ามันนานเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้ทวนกระแสแล้วเราตามกระแสสั่งสม สั่งสมกิเลสเมื่อสั่งสมกิเลส มันกำลังมันมากแล้วมันก็มากขึ้นสติของเรามันก็น้อยลงมันก็เลย กลายเป็นทาสมันตลอด จับจับประเด็นนะแม้ว่าเราจะทวนได้ยังไง ต้องตั้งใจนะเบื้องต้นมีศีล มีศีลแล้วก็ ฝึกสติปัฏฐานสี่มีวิหารธรรม ให้มั่นคง เมื่อมีวิหารธรรมมั่นคงเนี่ย แค่มันคิดเท่านั้นแหละเราก็รู้ทันแล้ว มันจะไปตามได้ไงมันดับไปแล้ว กิเลสทุกประเภทจะสั่งสมเข้าไปในใจของเราได้อะเพราะอะไรมันขาดสติ กิเลสมันก็มีพ่อมีแม่นะ พ่อแม่ของกิเลสคือโมหะ คือการที่ไม่มีสติหลงหลงไปคิด ถ้าพูดเป็นชาวบ้านภาษาชาวบ้านคือกิเลสมันเกิดจากความคิดไปดูนะพวกเราจะเพิ่งเชื่อไปดู อย่างเช่นโกรธเนี่ย มันต้องคิดก่อนก็เรียกว่าพยาบาทวิตก ตรงที่ว่า คนนี้โอ้ยมัน เป็นคนไม่ดีมันโกงเงินเรามันมันหักหลังเราพอคิดอย่างนั้นโกรธบุ้มขึ้นมาเลย ไม่ใจละ เนี่ยเรียกว่า โทสะเนี่ย เกิดจากความคิดความคิดเรียกว่าโมหะ ถ้ากายสติดีนะมันจะเผลอไปคิดปุ๊บรู้ทันดับคิดปุ๊บรู้ทันดับมันโกรธไม่ได้เลยนะ อ่า พวกราคะเหมือนกัน โลภะเหมือนกันเช่นราคะไง อาจจะชอบคนสวยคนหล่อ จิตมันจะวิ่งไปคิดอ่าคิดถึงเขาอย่างเงี้ย คิดปุ๊บรู้ทันขาดรู้ทันขาดเลยกิเลสเกิดไม่ได้ เป็นการทวนกระแส ถ้าเรามีสตินะ จิตมันจะเผลอไปคิดเนี่ยเผลอปุ๊บรู้ มันก็ดับเผลอปุ๊บรู้มันก็ดับ กิเลสตัวนั้นก็เกิดขึ้นไม่ได้ ราคะเกิดขึ้น ไม่ใช่ราคะมันเผลอจะไปเกิดราคะรู้ทันมันก็ดับ เผลอไปจะไปคิดในเรื่องโทสะรู้ทันก็ดับ หรือว่าโมหะมันเคลื่อนไปเรารู้ทันก็ดับ เมื่อจิตเคลื่อนปุ๊บจะไปคิดรู้ทันแล้วก็ดับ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  กิเลสจะไม่สามารถสั่งสมเข้าไปในใจได้ แต่ขณะที่รู้ทันสติไม่ได้แต้ม มันจะเพิ่มเพิ่มเพิ่ม สวนกระแสกับทางนั้นเลยทางกิเลสอ่อนตัวแต่สติเพิ่ม สมาธิเพิ่มปัญญาก็เพิ่มในที่สุดก็หลุดพ้นไปเลย ปัญหาก็คือ สติมันมาไม่ทัน จิตมันเผลอไปคิด เผลอไปคิดแล้วก็สร้างกิเลสขึ้นแล้วก็ทีนี้เมื่อสร้างกิเลสขึ้นแล้วจิตแล้วก็ตามมัน ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือกิเลสที่มันเกิดขึ้นเพราะ มันหลงไปคิดถ้าไม่คิดกิเลสไม่เกิด <laughs> ถ้าเอาปฏิบัติง่ายๆมันก็มันก็ง่ายนะ สติปัฏฐานสี่นี่แหละมีศีลห้าสติปัฏฐานสี่ จับวิหารธรรมไว้ มันเผลอออกจากวิหารธรรมอย่างเช่นเผลอจากลมหายใจนะ เราดูลมอยู่ตลอดมันเผลอปุ๊บรู้ทัน มันเผลอไม่ได้เลยกิเลสด้านไหนมันจะเกิดขึ้นได้ ถ้าเราสามารถอยู่กับวิหารธรรมอย่างเข้มแข็งทั้งกลางวันกลางคืนหลายวันหลายเดือนหลายปีไปท่านก็บอกแล้วว่า ภายในเจ็ดปีนะ ย่อมบรรลุธรรม อย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่างนั้น อันหนึ่งได้เป็นพระอรหันต์ใช่ไหมล่ะ ถ้าอุปาทิเหลืออยู่ข้อที่สองก็เป็นอนาคามีเห็นไหม คือสติถ้ามันมีต่อเนื่อง เผลอรู้ดับเผลอรู้ดับเผลอรู้ดับกิเลสไม่สมมติว่าเรามีสติตลอดเนี่ยสติ มันรู้ทันเนี่ยมันคิดไม่ได้รู้ทันดับรู้ทันดับรู้ทันกิเลสจะไม่สามารถสั่งสมกันไปได้เลยเป็นการทวนกระแสกระแสกิเลสแบบดีที่สุด สมมติวันนี้กิเลสก็เกิดขึ้นไม่ได้พรุ่งนี้ก็เกิดขึ้นไม่ได้หลายๆวันเกิดขึ้นไม่ได้มันหมดกำลัง แต่สติเราจะกล้าเร็วเร็วเร็วเป็นอัตโนมัติสมาธิก็ตั้งมั่น ในสู่ปัญญาก็เข้าใจ ก็สามารถ ที่จะสละกิเลสหลุดพ้นไปไปขั้นขั้นขั้นไป เอาไอ้หลักโดยหลักมันก็คือมีสตินั่นแหละ ในสติปัฏฐานสี่ อย่าปล่อยให้จิตเราเป็นทาสกิเลสนานมันจะสั่งสมเข้าไปให้เราทวนกิเลส ทวนกระแสแห่งกิเลส แต่จะทวนได้ก็ต้องใช้สติเหมือนเดิม นั่นก็ไม่พ้นสติ วันนี้จึงพูดหลักให้ฟังว่า ให้ทวนกระแสกิเลส ถ้าตามมันนะ เป็นเรื่องเสียหายเลยนะอย่าว่าธรรมดา อย่างเช่นเราบ่นให้ลูกเนี่ยเรานึกว่าเป็นหน้าที่นะพูดไปบ่นไปแหละ นั่นแหละโทสะมันเพิ่มเข้าไปโอ้ ลองบ่นไปสักปีดิ โอ้ยต่อไปเนี่ยพูดพูดธรรมดาเหมือนมนุษย์ทั่วไปไม่ได้เลย คือมันชินในการที่พูดไปด่าไป จะไม่สามารถพูดแบบคนปกติได้ เราสังเกตไหมพวกอย่างเช่นยกตัวอย่างแม่ค้าบางคนแล้วกันในตลาดใช่ไหม หรือใครก็ตามอ่ะมันจะไม่สามารถพูดเหมือนมนุษย์ธรรมดาได้ ต้องพูดไปด่าไปพูดไปตะคอกไป <laughs> สังเกตออกไหม เขาก็ไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ยพ่อมันสั่งสมจนชินไง อ่า เอาต่อไปเนี่ยให้นักปฏิบัติธรรม มีสติ ในสติปัฏฐานสี่จับวิหารธรรมไว้อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็บอกตัวเองเสมอว่าต้องทวนกระแสกิเลสเพื่อไม่กิเลสสั่งสมเข้าไป ทวนไม่ตามมัน เมื่อเราไม่ ไม่ตามมันเราทวนมันอยู่ฝ่ายกุศลก็จะเกิดขึ้นเกิดขึ้น การปฏิบัติของเราก็จะเจริญขึ้นไป ตามลำดับ อ๋อตอนนี้ก็สมควรแก่เวลาได้แยกย้ายกันไปปฏิบัติ